ครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ย้ายร้านเข้ามาข้างในเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็กลายเป็น2ร้านนะ ก็ ง่ายๆครับผม ใช้เวลาทำแป๊บเดียวเองครับ ช่วงเช้าที่มาดูข่าย ส่วนตรงนี้ ที่ผมยกร้านออกไปผมก็ สร้างไอ้ที่วางสำหรับวางจาน นะ ครับก็เป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับผม ก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ส่วนด้านนี้ผมก็เลยทำเป็นที่วาง ของครับวางถ้วยจานที่เรามาทำอาหารกิน มากางเต็นท์ ก็เป็น บรรยากาศตอน สายๆหน่อยนะครับผม ครับผมขอบคุณมากครับผมที่ติดตาม ครับผมชมตอนนี้ผมกำลังเดินทางไป ดูเบ็ดราวที่ดักไว้นะครับผม มีคนตะโกนบอกว่ามัน ทำงานแล้ว เดี๋ยวไปดูกันครับ น้ำมันอยู่ด้านไหน โอ้ ทำงานแล้วครับทำงานแล้ว โอ้ลูกปลาชะโดครับผม ได้แล้วได้แล้วครับ ติดมินด้วยติดมิน หนึ่งตัวหนึ่งตัว ทำไงเนี่ยปลดเลยเนาะ มันกินลูกปลาครับท่านผู้ชม มันกินลูกปลา ตัวกำลังเปรียวเลยครับวัยรุ่น เดี๋ยวผมแก้เชือกเป็นก่อนแล้วกัน เพราะเดี๋ยวมันจะหลุด แก้เชือกก่อนแล้วกัน แก้ยากอยู่ โอเคได้แล้วครับ เบ็ดราว ก็ใช้ไม้ปักนะครับผมแล้วก็ใช้เชือกโยง ใช้เชือกโยงไป เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับเหยื่อ เขา ใช้ลูกปลานะครับผมลูกปลา มองเห็นไหมแต่ตัวนั้นตายละ ดูตัว เนี่ย ลูกปลาสร้อยเกี่ยวหลัง ลูกปลาสร้อยเกี่ยวหลังแล้วก็ ให้มันดิ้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 น ก็เช้านี้ก็ได้เขาได้2ตัวแล้วครับ เนี่ย ใช้ลูกปลาสร้อยเกี่ยว ผมไม่แน่ใจนะครับว่าใช้เบ็ดเบอร์อะไร ใช้เบ็ดเบอร์อะไรนะรู้ไหม ประมาณเบอร์5เบอร์6อ่ะ ก็ น้ำที่เราดักก็น่าจะประมาณแค่หัวเข่านะฮะน้ำใช้น้ำไม่ลึก โอเคครับ โน่นครับเจ้าของเขา ให้ผมรีบวิ่งมาดูคลิปถ่ายคลิป ทำอะไรนะใส่เกลือเลย ชำแหละใส่เกลือเลยเนี่ย ชำแหละใส่เกลือก่อนเลย นี่คือผลงานเมื่อเช้า ก็ได้เยอะนะครับ ลูกปลาที่มันตายแล้วก็ ทำตากแดด ใส่เกลือตากแดด เป็นอาหารเช้าแล้ว โอเควันนี้ก็มา ทำไอ้ ย้าย แคร่เข้าไปข้างใน ก็เลยวิ่งไปดู ปลาติดพอดี ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับแค่ โอเคครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมก็เดี๋ยว ค่อยมา ทำคลิปใหม่ครับผมว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เดี๋ยวว่าตอนเย็นนี้ผมว่าผมจะมาลงเบ็ด สัก10 กว่าคันครับผมมาลงเบ็ดบริเวณ ด้านเนี้ยแต่ว่าผมว่าต้องไปหาเหยื่อกันครับก็น่าจะเป็นไส้เดือนเนาะ เดี๋ยวจะเอาไส้เดือนมาลง เดี๋ยวลองดูครับว่า เบ็ดผมจะเป็นไงบ้าง <laughs> วันนี้ลงขายมันก็ไม่ได้ปลาเลยได้ปลาตัวเดียว หญ้ามันรก โอเคครับผมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ